อ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้เนาะกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องบองปายเบิัสสุขสุขคนเนาะเมื่อนี้ครับอ่ามาทางสวนวัณยะพี่น้อยเนาะอ่าพอดีว่าน้องกองมีพี่น้อยเนะะาะเพิ่น,น,นมาตัดลมัมมันวสันเนาะอ่าบอดเบิรนพอดนี่แหละพี่น้องเนาะเพิ่นจิบู กันชิปลูกไหมพี่น้องไหนหนอ้เนาะอ่าพี่น้องไอ้เนาะอ่าทางน้องกองมีมาได้เศร้าปะบอมาได้เศร้าหนอยคอหน่อยแย่นัน้องเด้อเข่าฮะเอ่อหิมไม้เนยเนาะปิดปากพี่น้องไอ้เนาะเป็นอะไรคือเค้าปิดปากเป็นวัดบอบ่ขี้พุน่นเข่าปากเออขี้พุ่น คุณลายนเนาะอ่าต้องเปิดปาดให้ FC บางเน่เนาะเปิดมากเวลาเจ้ายิ้ม FC น่ะเจ้ายิ้มงามเหมือนกันชังโมงนี่เมื่อเฮืนนอน้มมองสิโมงสิบเอ็ดโมงกับเมื่อตัอนแล้วเวัดนี่กับปลูกแล้วเนาะมันเป็นยางเลยนี้พี่น้องเนียเนาะอยู่บ้านคอยละ อันปลูกเดือนหกเดือนหกหรือเดือนหาเวลาฝนตกมันมีคันปลูกเดือนหกบงงามแล้วแม่นะบ<ง>มัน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 โง่มันโม,นม,นมนงามเลยบอกโดยถ้าเป็นไปได้เฮ<ม>าบอกเนาถ้าเป็นได้เอ้ยถ้าเป็นไปได้เวลาทอนแล้วกับมีแต่พอดแลวกับปลูกเลยเนาะพอดแล้วก็ปลูกเลยช่วงยางมันโมเพิดพี่หน่อยมันมีน้ามอยู่เนาะคิดว่านี่นี่น้ามนนี่ เฉพาะแล้วมันมันจังหัวตายเนาะเออนี่หน้ามันมีน,มน,นอม้องๆเนาะเฉพาะมันจังปลูกได้อยู่นิดน่อยหน้านแบบนี่กับยางมันน,นี่แล่าเขาปลูกเขาเอาโรงได้นี่เนาะเอาตรงตรงเบิ่งตามันเนาะสมมติว่ะสมมติว่าปลูกทั้งนี้เป็นอะไรตายตายเนาะ ทงเบิงตามันพี่น้องเพราะว่าคอยบุกเคยปลูกตะเถืเ่อนะเห็นยุต่อพอเราเห็ดเราเห็ดมาหลายปีหละชิบกัวล้วอยู่ในเฮือนนะเห็นมัน้ยันบอกแม่พ่อพ่อปลูกแล้วปลูกประมาณเลือนหกนี่แหละบระเด็คือทั้งนี่เลยทั้งนี่พันธี่าปลูกเลือนหนึ่งเลือนสองเมันกับปลูกแล้วพี่น้องเลยคอมังเจ้าเนะี่ยจนเขียวเนาะ ขึ้นงามเลยมี่วนเดียวเนี่ยบอยะอ่พอได้ซื้อเขาเนาะพอได้ซื้อเขาปีนี่ได้ได้งเงินสิบทา่าไรสิบกาลานบอกต่ก็มมดเนะใส่ใ,ใ,ส,ใส่ข้าใส่าจรายเติมนะอยู่ยเนาะพอนนี่เจ้าเงาต่อไอ่ะพ่อนนี่ย สามล้านค่ะสามล้านวันนี้ขายแห้งงานขายแห้งงานเขาอีกขายแห้งงานจ้างคนมาทอนเท่าไรมือหนึ่งมือละแสนคนหนึ่งมือละแสนชิบคนกับล้านหนึ่งชิบปลายคนชิบปลายคนกับล้านปลายโอ้โหหมดเรือลายมาแนเนาะวันนี้เชืออยู่ชือกินพ่อผมเชือกอ่าซูเขากินน้ำเปี่ยนเขาเขาพ่อมบอก ที่ว่าอาหารทำอาหารทำน้ำหอกน้ำหวานน้ำแข็งข้ออีกเวลาไม่เหนื่อยเนาะด้ซื้ออาหารกันกินชูบนกินแสดงว่าครับได้โบไรา์บันได้เนาะได้โบไรา์เดี๋ดีกลัวอยู่ละล่าเนาะอันว่าโบเฮ็ดก็ะห่าโบได้ซ้อมไข่เฮ็ดนน่จำลูกสาวล่าและนี่เนาะน้องคลองนี่เนาะเพราะว่าต่ออันเพิร์มีน้องอยู่คนนึงมีเนองผู้ชาย เอาไปเห็ดเบีย้ยเลยเนาะไปเห็ดห้งงานอยู่ห้องเขาตัดกี่สิบประมาณสาวกวุศลหมดเลยพี่น้องเลยเนาะต้องเอาเชี่ยงๆเนี่ยน,นึงเนาะเขาบม่ได้แช่น้ำยาบ่ก็คือปลูกธรมรมชาติเลยบ่ปลูกธรมรมชาติเลยบ่มีน้ำยามมันพันยังนี่เขาอบบ่บ้านเจ้าห้องพันยัง เกิดการซี่ตางอนนะคนตางอนบอกตัวนี้เนี่ยแม่เออคือกันจะอยู่บ้านกับคนตางอนคือกันอันนี้คนตางอนนี่มันมันันหัวมันฉิล้ายเนาะแต่แต่มีอีกพันหนึ่งที่ว่าหัวใหญ่คือกันปลูกแต่พันนี่บอกในบ้านเนี่ยปลูกแต่พันนี่เออตัวนี้มันเป็นสีเขี้ยวนี่ ัอ๋อลำม,มันเป็นสีเขียวเวลาเวลาใบมันขึ้นมันจะสีออกแบบว่ามันแตกต่างกันเนาะแตกต่างกันออให้หน้องดูอ่าอันนี้ลำม,มันจะออ,อกสีเขียวอันนี้ออกขาวๆเนาะสองสายพันธหรือว่าสองพันเราว่าอยู่เมื่อวานนี้ว่าสิเออิไปตัดลำม,มันลอม ธรรมทัดน่าจะเช้าพอได้อยู่ได้เหล่ากันได้แล้วก็ขยันดีเด้ออยู่ในบ้านชี้ไส้เรื่อยเรื่อยเอาเรื่อยเอาอันนี้กะเอาเนาะใส้ผ้าพันเนาะแล้วก็ก้าเอาเลยพี่น้องเมื่อวันอ,อา,นนาทิตย์เอาไล้วันเช้าวันอาทิตย์ น,น,น,น้องๆบัดค่ะแมาซอยแหละแมาซอยปูแมาซอยปูมันได้ผักเคียนแม่หับจ้ามันก็นไปบ่ไปตลอดบ่อเอาน้องๆวันนั้นแล้วเวลาไปหับจ้างกันเนี่ยก็เจ้าก็ไปอใช่ป่บเวลาก็เจ้าจ้างนะมีแต่มาเห็ดนำมาหยาดเลยแล้เนะาะหยาดและจ้างเนะ <c oughs> าะหยาดเนาะหยาดจ้างจ้างชีซาหาชิพันนี่แหละลูกหลาน ไปก็เจ้าซื้อ,ขน,อขนมเมือ่อลงมือปลูกวยะยะเออลงมือเนาะสายพันธุ์มันปลูกง่ายไม่ต้องเนาะคือสิบบข่อยตายบันไดคิดว่า ทุกคนว่ามันมันบวบงเท่ากับเปลี่ยนไหมเนาะเปลี่ยนไหมเพอร์ชิเล่พี่น,น,น้อยเนาะคลายอยู่เลยใช้เวลาเธามือนี่เนาะนหลายมือละสองคนอ๋อแล้วกับแข่งค้าบ่ค่อยดีเนาะเ,เราเท็ศเหนยอมาได้แล้วเวลาเัาก้มเ้ายยังนี่เจ็บเจ็บย่างก,ก็เจ็บ อ่าอาศัยแห้งลูกนี่แหล,ละเนาะเดลเมื่อพี่น้อยนระาต้องเอาเห็ดเวียสมมติว่าไปเห็ดเวียกเจ้ากาชี ยูได้บ่เนาะทวีตใส่แต่ว่ามีคนจ้างไปนะน่จ้างบ่เคยออกจากบ้านเนาะบ่เคยเซโปนี่ไปจากเถื่อไปสองเถื่อไปซื้อเครื่องอ๋อแบบไปหับจ้างบ่เคยไปแต่ว่าสวันนี่เด้สวันบ่เคยไปเคยไปเถื่อเนาะเคยคิดว่าเคยไปอยู่บ่เคย แต่น้องเต้นเต้นจริงมันคือสิไปดูจยู่เนาะไปดูพอเป็นปพอบนเป็นคนสวัรด์เชื่อสายเวียดพี่น้อยเนาะลูกเคยเจ้าจะคนไรอ่ะลูกเคยสองคนบ่สองคน พอแต่งจิงก็พอเจะดีนะลูกไผ่เด้ฮะลูกไผ่<ะ>ก,กับซ่องพี่หนึงกับแม่เลี้ยงเมื่อปะแล้วเด้ลูกไผปะแล้วอย่างพีง่นพหนึ่งอนะ๋อมแต่คือพี้นึงนะแม่นังเลี้ยงแม่หนังเลี้ยงนั่นแล้วกะผู้ที่ว่าเฮือนอยู่ข้างล่างเฮือนเท่านั้นเนาะเห็นป่ น้องเลี้ยงเรามีข่าวดีได้มืนนอนนี่มีมีถั่ลุนน้ำกันพี่น้องไงเนาะพ่่น้องมันจะได้เยังมือนนี่นะเพราะดีว่าน้องมันยังไม่ได้เลืโรงเรียนเลยนะเนาะเลืโรงเรียนหมดแล้วจงวังหวะกัน เป็นกีโรทิปไปโรงเรียนมาวาดในโซรขาดพี่น้องชมุมฮาไปแพร่สื้อโซรกับเบาบุญกับแถวเซปโปน,น,นก็เจ้าปิดห้านเบิร์ดก็เจ้าเมื่อบ้านเด้กก็เลยบโบได้แน่นโบได้โสร์ครับวันบัดบับ,าาบเพิ่งมาเลยบาวเพิ่งต่อให้ทีได้เซ่ยบัด เฮงเฮียนสบายเจ้าอ่านหนังซื้อบอออกเจ้าเห็ดน,นวได้น้อเวลาลมโทรศัพท์เส็จเสียงเอามันถึกเสียงยเออมันถึกเสียงเนาะใกะไๆในขอมมือนี่มันกันไง,งยย <c oughs> มันตึกเสียงแล้วกะ คือเข,ขาว่าเสียงแปะนะมันก็สบายมันยากพิมพ์มันก็ดีง,มมง่ายกว่าอพิมพ์อยู่นองๆเนาะผ้าเราก็คมไปหน่อยเนาะอยายยเริ่มเมื่อยแล้วเนาะได้ลายเติบแล้ว <c oughs> น้องๆมันก็ราโปงมานอนเฝ้าเต็มอยู่แมนมัดบัมาเจ้านี่แมนมัดผู้เช่ามาก,ก็มานอนถ่าเต็มอยู่พี่ทางอาญาอะไรนั่งพันอยู่เห็นไหมนั่ <c oughs> นงดนบันนี่เมื่อยบ่แม่เก็บหลังบ่านาน,น,บนั่นด้นีปโดย เจ้าก็มีบอห้องน้ำเอาคิดว่ามีห้องน้ำบ่ได้มีบอกเจ้าไปเข้าห้องน้ำใช่เถอะเข้าป่าเอาป่าปลาปอนเาะอยู่ปลาอ๋อชวนหมันชวนกล้วยนั่นชวนกล้วยพ่อมได้ปันเขาจะไปเข้าใส่ป่านหน่อยเนาะไครกลัวมีห้องน้ำกลัวมีบ่มีหมด้เจ้าใส่โซลเชลบ่ฉากโทรศัพท์มาน้องกอง ใส่แสงตะเวนนังอ่กุมเมื่อกุมคืนบอกใช่ตะเวนกับไะชักตัว์ชับทําเมื่อไรนบดได้แดดกะบบดได้ไต้ไฟฟ้ายังเข่าบัวเทิงจริ่ลองเลยปราว่าบ้านบ้หลายรังขนาดหน่อยเดียวเนาะทั้งหมดตะมวนหอดบอดซิปเราลอดแถวทางนั่นน่ะ เพื่อนเจ้าฟุกแต่โดนบันไดแหละเพื่อนเพื่อนเจ้านะ่ะแต่โดนแหละเออตั้งแต่ลูกเจ้าคนแรกนี่น้อยป่ะโดยตะกี้คือสิเต็มอยู่แล้วเนาะลูกหลายคนเนอยอยานะยาเนะมีชันไว้อยู่มุมนั่นก็มี่พี่น้อยชันไวแต่ละบอล คือแต่ละปีนี่ถอนแล้วก็ปลูกเลยพอร์ทพ่อเขาเนาะน่ะเห็ดเป็นเป็นคุมเมียนเ,เป็นเห็ดคือควอยูนในในตู้ปลูกมนะันนั่นแล้วแล้วเช็ดคือควอยูนนะ่ะเห็นแบบไหนก็เจอไปเลยนี่แบบนี้นี่ลนะ่ะอา่าเห็ดเป็นคว้มเมียนนี่กคุดแบบนี้ แล้วก็เอาดินพ like ูนพ mm ูนเมียนอล้วก็ยับยับยับไปเลยเลยเห็ดแบบนั้นเห็ดหไว้เนาะหมว้พ่อคอยเก่งอลยเขายอมหาเมื่อยเราเห็ดเราเห็ดผู้เดียวเราเราเห็ดควายเมียนควายเมียนแต่ว่าแบบว่าที่ครับบ่ได้ไงบนไดเห็ดน้อยน้อยแมนเห็ดเป็นคุ้มเมียนคุมเมียนแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงกันไปยาวแบบพูนไปแบบพูนเลยพี่น้อยเนาะ แต่ว่าที่บได้กวงบันไดปีนี่พอนอนบันไดชิบล้าน,นแบบกระเนมคือแบบนี้แล้วก็เห็ดบัวไว้ก็แค่นั่นแหละเพราะมันกลวงเนียมันโบไดกลวงบันไดนี่จากจากเฮานี่ไปฮันไปนี่นะนี่ไปมองไม่ไไอย่าี้ไม่ได้เงืง่อนขนนะบัวไก่ดอกเห็นว่าน้อยเดียวก็เห็ดได้แมนมคือเนมก็หลายไป<ม>นี้ใช<ส>้เวลาเดือนเดือนยังโมแล้ว เมื่อยบ่นอ้องจะละเมื่อเมื่อยนะเห็ดเวียกเนาะโบมียังดอกได้มาง่ายๆพี่เองเอ้ตยต้องแลกด้วยเหนื่อยตวเองนี่แหละด้วยแห้งเห็ดหง,หงานให้คนนี้เขาไปเป็นลูกจ้างนะเจ้านี่ยอันนี้คือแบบอันนี้เป็นงานเอาเองนี่เองนะขเขาพอเมื่อยเขาก็พักกับเห็ด เห็ดน้ำกระเช้าเนะโอ้ถ้าเอาเมื่อยครับไปผักกระโดนก็เช้าด่าโดนก็เช้าว่าแหละพี่น้องอันนี้งานอิจระได้ที่นะเขาอยากให้มันแล้วไว้เขาก็เล่งเมื่อเบิ้องนอกปนีคือชีไว้ด็อกตับเห็นงานก็ได้นองเป็นอ่าห้เห็ดเวียกตัวเองกับถือว่าแบบกระยู่ดนได้งนะพี่น้อง แต่ประสบการณ์นการเห็นเวียกนี้ยังบุค่อยเพลิดสนองเนาะยังอือบุไว้แล้วอย่าเหนื่นอยแล้วเราอะเป็นพระดวงคนเดียวนี่นะผู้ชายบางคนมันกัเห็ดเวียกบางคนก็บบวเห็ดเลยกัน คนก็เอาลูกเวลาลูกน้อยออกมาให้เงี้ยไปเคลียร์สมมติว่าเขาเขาบัดกระซื้อเป็นโลเลยซื้อเป็นกระสอบผมมีเงินกระซื้อเป็นโลอ่ะใช่เป็นโลเนาะชยชมเจ้ายังกินข้าวให้อยู่หรอว่าตอนนี้กินข้าวให้ข้าวให้กันได้ยังสามเป้าสามสอบชมเจ้าเฮ็ดอยู่ใจให้ทางอยู่ใจยังไม่ทันได้ทาง ปีนี้จากสิได้ให้น้ำเผาจากบอ่อของตัวเองบ่ทีของตัวเองอันนี้แบงก็เรียบร้อยแล้วบ่ทันดินเนี่ยนี่นะลูกแต่ละคนนะแบงในบ้านเราั่งยั่งทำไมแบงอ๋อพูดอยู่น,นั่นนี่มีอยู่จะค้นจ้ะมีดินตอนนี้นะ่ะเช่ออ้ยายเชียาให้จะค้นนี จักและพ้นยังไม่รื้อเนาะจักและยังยังไม่ได้ปั่นกันอแค่เน้นแบ่งกับต่อได้ผัวภรรยาไปเลยเนาะลูกเจ้ามีทั้งหมดต่อได้ก็ครคนฮกเนาะฮกจะต้องฮกส่วนเนาะทำว่าได้ฮกส่วนกับปีฮะผู้เลี้ยงแม่ ผู้เลี้ยงแม่ที่ได้ร้ายกัวเนาะไอ้น้องกองมีได้เลี้ยงกองมีเลี้ยงกองมีได้อ่ามันคลายกับว่เลี้ยงคป็นผักไทยอะกองมีใร่จิตโอ้สตานั่ละสตาเากต้องก็ต้องมีแล้วสกุลหนึ่งเลี้ยงเจ้าลูกต้องว่าหกคนบุ แต่ว่าลูกซ้ายล่บบจักจะอยู่เดียงเนาะตอนนี้เรายังบม่ได้มีครอบครัวใอ่ัหเน้องเราแล้วเนาะสิบแปดปีวะวะสิบปีนี่เจ้าหูยี่ว่าอโยงเจ้าตระได้เราลาวหกสิบแปปายเนาะนายิได้ยคิดว่า เบิ่งองยะนี่นะชุมเจ้าอ่ะพี่น้องน่ะถ่ายปีหัวปีบ่หรือว่าจังใดพอ่น้องนะแมนถ่ายปีบางคนบ,บางทีกับสองปีมีน้องห่วมบอแม่นสองปีสามปีกับได้น้องเออคอยเห็นแต่ละคนนะ่ะอายุป,ประมาณ สาวเอสสาวสองปีบางคนกับลูกสามลูกสี่กัมนี้เจ้าเสียเอาลูกทีเด้ปีหนึ่งปีละลูกนะบางคนก็นเอาปีละลูกเนาะแปบลบว่าเลียงอ่าให้มันพร้อมกันนะนะพี่้องเลยเนาะโบไว้แบบนั้นนะมึมีเงินเลี้ยงกับเจ้ารอบแบบนั้น,น <c oughs> เลี้ยงแบบธรรมชาตินะะโอเคโย่ตงใส่เงินลาย การกิน,กนขา้าวเช้าเรียบร้อยนเนาะกินแล้วเออใกล้สี่สิบสิบเอ็ดโมงเลยพีนะ่น้องเอ้เนาะน้องมันใกล้ิเลอือกคงเฮียนแล้วเดี๋ยวเขาก็อ่าสืไปแหละไปหาน้องน่องพันก่อนพี่น้องเอ้ถ้าน้องเลี้ยงพันก่อนฮะบอกเขาดีแล้วก่อนเแถวบาทพี่น้องเอนะ้เนาะบอกเขาดีน้องเลี้ยงโดย เพราะว่าเพิน่นดีทนสงสารเด้เพิ่อจะให้เด้เรื่องเล่าเรื่องเล่าแม่เล่ากับแบบเออคือเจ้าเลิกการแต่น้องเลี้ยงจาก,จากปีก่อนน้อง,อ,งอย่างบอดปีซ้ำแม่เลี้ยงเราเราเราทิมน้องเลี้ยงไปหาได้ก็เจ้าก็เห็นหน้านก็ี้ยบนนั่นเลเห็นซ้ำ เราไปยู่เวียดแล้วม่แล้วนี่บโบเคยขาม,ามาหาลูกจังเ่อโบเคยไปมีปัววียดแหละก็แล้วเลยแล้วเลย,เเลยโอ้ห<อ>น้องเลี้ยงนี่คือแบบหน่สงสารเาราเลพี่น้องเลยคันว่าบม,มียายนี่เรียบร้อยเลยบบม,มีอายะาิเียมีอะไรได้เลยน้อตัวนอออ ใหม่เป็นแบบได้ใหม่ๆก็ได้อยู่นํำบได๋ที่ว่าพัวจนพัวจนกับบได้หักแพงลูกแล้วนะั<อ>้น้องเลี้ยงนี่น่าบระทืกกันบแบบเมีเพิ่มมีลูกแล้วแล้วก็ไ่อยากแค้นอีกน้องเลี้ยงให้หนแบบเป็นลูกเขานะแดียว,ว่าโบแพงนะนี่เน,ะนะาะโบแพงโบฮักโบ,บแพงได้ลูกตัวเองออกมาแหละ ปแพงบมอนี่เนาะ,ะหางประแพงแล้วก็ติผัวถูกยากนเห็นยังกระบุมียังกระบุมีกะหนีนปะได้จะคน้นเมย์ใหม่ลูกคุณหนึ่งคุณหนึ่งเลยกัน เพื่อนก็เล่ยห้ามกันน่ะเลยวันนี้เนาะเพื่นค้างแบบนั้นจะไงดีก็เลยเราไปหาไปหาีย่งเฮ็ดเลยผมมีลูกมีเมียฉับบานอยู่ไปก่อนเพื่อนวะมีเงินก็อยากได้อยู่วะยังบมมีเงินโอเคจะเขาไปอันนั้นก่อนไปหาร้านเจ้ากันเถอะเอออยู่ดีไม่เฮงสู้ๆให้กำลังใจให้เขาไปได้ยาเด้อ เออเลยัสบายดีดเด้อพี่น้องอยู่ดีมีเฮงอยู่ดีมีเฮงเนาะขอบคุณไลน์พ่อแม่พี่น้องนะเนาะที่ที่ตามและเป็นกำลังใจให้พี่น้องนะเนาะพบพ่อกันคลิปหน้าพี่น,อน้องเอ้ยสบายดีเด้อ